น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกที่ไม่ชอบความแก่ ถ้าพูดถึงน้ำพริกที่อายุน้อยตลอดกาลต้องเมนูนี้เลย น้ำพริกหนุ่ม โดยน้ำพริกหนุ่มไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อใด และใครคือเจ้าแรก แต่ที่แน่ๆ และพอจะยืนยันได้ก็คือ เป็นน้ำพริกที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับความแก่ยังไงไปลองฟัง สมัยก่อนเนี่ยมีความเข้าใจว่าถ้าขึ้นชื่อว่าพริกมันก็ต้องสีแดง เพราะสื่อถึงความเผ็ดร้อน แต่หารู้ไหมว่าพริกสีเขียวก็มี และเผ็ดร้อนไม่แพ้กัน แต่กว่าจะเข้าใจก็ต้องแลกมากับการทดลอง โดยมีตำนานเล่าว่ามีแม่ครัวเมืองเหนือคนหนึ่ง อยากทำน้ำพริกที่มีรสเผ็ดน้อย เขาจึงลองเด็ดพริกสีเขียวมาเป็นส่วนผสม เพราะคิดว่าพริกสีเขียวเนี่ยจะเผ็ดน้อยลง ผลปรากฏว่าเผ็ดร้อนยิ่งกว่าจุดบั้งไฟออกจากปาก แต่ก็กินต่อนะ เพราะสูตรที่แม่ครัวทำมันอร่อยมาก และถูกปากคนในบ้าน และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง เมื่อเขาได้พบพริกสีเขียวที่ไม่เผ็ดมีนามว่าพริกหนุ่ม โดยพริกหนุ่มเนี่ยเป็นพริกตระกูลเดียวกับพริกชี้ฟ้านะ แต่ยังคงเลือกคอนเซปต์เดิม นั่นคือการเลือกเด็ดเฉพาะพริกที่ยังอ่อน และไม่แก่มากมาเป็นวัตถุดิบ มิหนำซ้ำยังเลือกส่วนผสมอื่น ๆ ที่อยู่ในวัยหนุ่มด้วย เช่น หอมแดง กระเทียม โดยก็เพิ่มความหอม โดยการนำวัตถุดิบเนี่ยไปย่างให้สุกก่อนจึงนำมาปรุง และตั้งชื่อเท่ๆ ตามวัตถุดิบหลักว่าน้ำพริกหนุ่มนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ ถ้าพูดถึงน้ำพริกหนุ่มคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว กดติดตาม และแนะนำสิ่งที่อยากฟังได้